สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็เดี๋ยวนี้มาซ่อม นะครับหม้อแปลงนะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์นะครับ เก้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จลำโพง บลูทูธ ตู้ลำโพงขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับ ลูกค้าเขา บอกว่า ประหยัดตังค์ไม่อยากซื้อครับ แล้วก็ตัดอย่างเงี้ย อีกเครื่องหนึ่งเขาใช้เก้าโวลต์เหมือนกันแต่ว่าเป็นหัวเล็ก อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็นหัวใหญ่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะนี่คือเขาตัดนะครับ แล้วก็ใช้ อะแดปเตอร์ตัวเดียวในการชาร์จครับ ปรากฏว่า ต่อขั้วผิดนะครับ บวกไปลบลบไปบวกนะครับก็เลยเสียเลยนะเพื่อนนะ นี่ครับเสียเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับว่า เสียแล้วเราจะแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะลองเสียบไฟดูนะครับ เพื่อนนะ แล้วก็ตั้งไปที่ ดี ซี ยี่สิบโวลต์นะเพื่อนนะ ใช้มิเตอร์วัดครับ ครับ ขึ้นอยู่ ห้าจุด เก้าหก อ่ะขึ้นหกโวลต์ หกจุด หนึ่งหก หก ยี่สิบสอง ครับวิ่ง วิ่งไม่ค่อยนิ่งนะครับเพื่อนนะ นะครับ อาการแบบนี้เป็นที่อะไรนะครับโวลต์ไม่เต็มนะครับเพื่อนนะเออเป็นอะไรที่แปลกนะครับจากเก้าโวลต์เหลือแค่นี้นะเพื่อนนะ นี่กันเพื่อนครับ จากเก้าโวลต์เหลือห้าหกโวลต์นะครับ ทีนี้เราก็มาดู อ่าปกติ เก้าโวลต์นะครับโวลต์ลอยมันจะต้องอยู่ประมาณสิบ สิบถึงสิบเอ็ดโวลต์เลยนะครับเรียกว่าโวลต์ลอยนะครับโวลต์ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ พอไปเสียบอุปกรณ์แล้วแรงดันก็จะตกเข้ามาอยู่ที่ประมาณเก้าโวลต์ท่านเพื่อนนะนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะผมเอามือลูบลูบ ตรงจุดนี้ดูก่อนครับ นี่ครับ จะมีน็อตอยู่นะครับ บางรุ่นมันจะไม่มีน็อตไงเพื่อนๆต้องสังเกตนะครับเวลาแกะนะครับ บางรุ่นก็จะหลอมมาเลยครับเพื่อนครับหลอมมาเลยก็อย่างที่ผมบอกครับ เพื่อนก็เอาคัตเตอร์นี่แหละครับ ตอกเลยครับตอกตรงที่ มี รอยต่อแบบนี้นั่นเพื่อนนะ สำหรับตัวที่มีน็อตก็ สังเกตนะครับ นี่ครับ เอาครับมาดูข้างในกันครับว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ผมเสียบแป๊บเดียวร้อนเลยนะครับเพื่อนนะ นี่ไงครับเพื่อนๆ เจออาการแล้วครับ เปิดไฟนิดนึงอ่ะเพื่อนๆจะได้เห็นเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับโอ้โห C ตัวนี้ก็ C ตัวนี้ก็ไปด้วยนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ผมมือสัมผัสนี่โอ้โหร้อนแตะไม่ได้เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ input input output นะครับ ไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดู อ่านค่าของตัวนี้ก่อนนะเพื่อนนะ นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านค่าให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่าสิบหกโวลต์นะเพื่อนนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดนะครับ นี่ครับสิบหกโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ส่วนเจ้าตัวนี้น่าจะเป็น C สี่ร้อยโวลต์นะครับ เพราะว่า ขาไฟอยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ยเสียบไฟเข้ามาแล้วก็ เนี่ยผ่านตัว R กรองกระแสด้วย C ตัวเล็กๆนี่ครับ แล้วก็ถึงจะผ่านไดโอด แล้วก็มาแปลงเป็น ไฟ ดี ซี ตรงจุดนี้นั่นด้วยนะนี่ครับ จุดนี้นั่นไงครับ เจอจริงๆด้วยครับนี่ครับ สี่ร้อยโวลต์ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ ก็ เราเห็น ด้วยตาเปล่าในลักษณะนี้แล้วนะเพื่อนนะ ก็ไม่รอช้าครับ เปลี่ยน C สองตัวนี้ก่อนเลยครับ แล้วเราก็มาวัดค่าว่าเขาจะนิ่งจาก ห้าโวลต์นะครับ มันก็คงจะไม่ถึง สิบหก โวลต์นี่แหละครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เขาเก็บประจุไม่ได้แล้วนะครับ ดีที่ตัว แปลงไฟไม่ระเบิดนะ เราปกติผมจะไม่เสียบเลยนะ ในครั้งนี้ก็ ลองดูนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะแกะ C ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่รอช้านะครับในการหาอะไรครับ ก็ไปเอาจาก บอร์ดเก่าๆครับ อันนี้คือยังไม่ได้วัดค่าอะไรนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะ แกะออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ C สี่ร้อยโวลต์ สี่จุดเจ็ด นะครับ ผมก็จะเอาจาก ตัวไหนครับ ตัวนี้ครับ ฝั่งนี้นั่นเพื่อนนะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า ตัวเล็กครับ สี่ร้อยโวลต์ สี่จุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้มันบวมนั่นเพื่อนนะ แต่ผมมองเห็นตัวนี้ยังไม่บวมนะครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาแล้วก็มาวัดค่านะ อันนี้เขาติดกาวไว้นะ ติดกาวไว้ผมจะ แกะกาวก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ตัวที่ระเบิดเลยนะเพื่อนนะ สิบหกโวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด นะครับเพื่อนนะ ตัวนี้นะ ผมหา สิบหก โวลต์ไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาตัว ตัว นั้นเพื่อนนะครับ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ ยี่สิบห้า โวลต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โวลต์เกินได้ครับ แต่ค่าไมโครฟารัดจะเกินนะเพื่อนนะ ก็ทำการแกะครับ เนี่ยเพื่อนครับ แกะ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  ผมแกะ สี่ร้อย โวลต์ก่อนดีกว่าครับ ตัว สี่ร้อย โวลต์ ตัวที่ดีนะครับเพื่อนนะ สี่ร้อย โวลต์ ตัวดีนะครับ เนี่ย งัดไว้หน่อยนึงครับ เพราะไม่มีที่จับครับ อืม นี่เพื่อนนะ อืม ก็ดูดตะกั่วไปครับ นี่ครับ พลังงานสะสมนะครับ เวลาเรามี แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับจะได้ไม่ต้องสั่งซื้อครับเนี่ยไปสั่งซื้อก็ เสียเวลาก็เหมือนครับเนี่ยเราก็เก็บ สะสมไว้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาวัด มาวัดกันนะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไหนเอ่ย ตัวนี้สิบหกโวลต์ สิบหกโวลต์ไม่บวมทั้งคู่นะครับผมก็จะ เลือกเอาตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวอะไรมางัดนะครับ ก็นะ ก็จะ งานเพื่อนครับ ก็จะยิงลักษณะนี้นะเพื่อนนะอันนี้คือผมยิงไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เลยออกง่ายนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ เซตค่าให้เป็นศูนย์ก็ นี่ครับใช้ไขควง ให้บวกลบมันโดนกันอ่ะแล้วทีนี้เราจะมาวัด ว่าค่าไมโครฟารัดที่เราจะไปเปลี่ยนนี่มันโอเคหรือเปล่านะผมจะวัดตัว สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนะเพื่อนนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็เพื่อนๆก็ตั้งไปที่ ย่านวัดของไมโครฟารัดครับมิเตอร์ก็อย่างที่ผมบอกว่าก็สำคัญนั่นเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใช้ในการซ่อมงานนะเพื่อนนะ เพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ โดนบอกไม่รู้นะ อ่าเนี่ยครับขึ้นมาแล้วครับ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะตัวนี้ ค่าเท่าไหร่ละจำไม่ได้ละ ยี่สิบห้าโวลต์ อันนี้ฮะตัวเล็กๆครับ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด ก็ปรับลงไปหน่อยครับ ยี่สิบ ไมโครฟารัด สี่จุดเจ็ด เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า สี่จุดศูนย์สอง โอเคครับ ก็น่าจะ ได้นะครับ พอได้แล้วก็เปลี่ยนเลยครับเพื่อนครับ เอาตัวไหนดีที่มันจะง่ายๆหน่อยนะครับ เปลี่ยนตัว สี่ร้อยโวลต์แล้วกันครับ สี่ร้อยโวลต์ตัวนี้นะเพื่อนนะก็จัดการเลยครับ ผม บอร์ดมันไม่นิ่งไงเพื่อนครับเพราะบอร์ดมันหมายความว่าคือบอร์ดมัน นะผมจะดูดสอง สองตัวนี้ออกนะครับ นะครับ เพื่อนก็แต้มตะกั่วก่อนครับ นี่ครับ ตัวดูตะกั่วก็เวลาซื้อก็ซื้อตัวใหญ่ๆนะครับ ซื้อตัวใหญ่ก็จะมีแรงดูดนะครับเพื่อนนะเวลาแกะเราดูลายปริ้นนิดนึงนะครับ ทำไมถึงต้องดูเพราะว่า บางตัวมันจะไม่มีบวกลบบอกที่บอร์ดนะเพื่อนนะก็สังหัดสังเกตนิดนึงครับจำนิดนึงนะครับอย่างเจ้าตัวนี้ก็จะมีบอก นะครับ มีบอกอยู่ก็จะดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบนะครับ อันนี้คือตัวสี่ร้อยโวลต์นะครับแล้วก็เอาตัวสี่ร้อยโวลต์มาใส่นะครับเพื่อนๆครับ บวกลบก็เหมือนเดิมครับให้ตรงกันครับ นี่ครับเพื่อนครับแกะเสร็จแล้วก็ลบเข้าไปด้านลบนะครับ อย่าผิดนะครับ เนี่ยสี่ร้อยโวลต์นะครับ โวลต์เกินได้ครับสี่ร้อยห้าสิบก็ได้ยิ่งดีครับยิ่งทน แรงดันไฟได้ดีก็โอเคเลยนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ใส่เลยเพื่อนบางที ได้ไม่ต้องจำมันหยิบผิดหยิบถูกอะไรเงี้ยเพื่อนนะ นี่ครับกรณีที่เสียก็คือว่าเขา เรียกว่าอะไรอะ ประหยัดไปหน่อยหรือเปล่านะตัวเดียวชาร์จสองเครื่องเนาะ นอกจากว่า อะแดปเตอร์มันจะ ทำงานหนักแล้วยัง ในส่วนของตัว เอาบอกลบลบอีกลบด้านไหนด้านนี้ สาย เชื่อมไม่ติดนะครับ แม่ นี่ครับพวก อะแดปเตอร์ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ นะครับ เชื่อมไม่ติดก็ใส่น้ำยาแล้วก็ เพิ่มตะกั่วนิดนึงครับเพื่อน นี่ครับ ติดแล้วครับดึงดูครับ ที่ผมจะจะเอาบัวตัว ที่ระเบิดแรงๆเนี่ยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เราเป็นตัวเก็บประจุและคายประจุไปว่า จากกี่โวลต์กี่โวลต์นะเพื่อนนะ ตัว นะครับอาจจะ บางทีอาจจะไปเร็วนิดนึงครับเพื่อนๆที่ ติดปัญหาตรงไหนครับมี อะแดปเตอร์แบบไหนก็ นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับ อันนี้สำคัญนะเพื่อนนะผมก็จะแยงแยงคือ เนี่ยบางทีตะกั่วมันไม่ ออกไม่หมดครับเราก็ใช้อย่างนี้แยงนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปง่ายนะอันนี้ผมก็เอาตัวยี่สิบห้าโวลต์นะเพื่อนนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบตรงกันนะครับ ค่าไมโครฟารัดตรงตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับโวลต์เกินได้ไม่เป็นไรครับ แต่ค่าไมโครฟารัด อย่าสูงหรือว่าอย่าต่ำเกินไปนะครับ ไม่งั้นจะรับไม่ได้เอาผมลืมไป <laughs> พูดมากแล้วก็ลืมนะครับนี่ครับบวกลบอย่าผิดนะครับ อ่านี่ครับ บวกลบอย่าผิดเป็นอันขาดครับ นะครับ ก็ใส่เข้าไปกันเพื่อน ผมก็ เริ่มเป็นแหลมครับหัวแหลมผม ทำงานหนักเลยกันช่วงนี้ นะครับเพื่อนๆครับเช็คบวกลบถูกต้องนะครับทั้งสองตัวก็ล้างบอร์ดครับ นี่ครับล้างบอร์ดให้สะอาดครับเพื่อนครับ โอ้ยผมฉ่ำไปหน่อย ไม่เป็นไร เพื่อนเห็นไหมครับล้างบอร์ดบางทีมันขูดไม่ออกตรงจุดนี้เห็นไหม นี่ครับที่ต้องใช้ มองด้วยตาเปล่าด้วยนะครับตอนนี้ผมใส่แว่นก็เลยมองเห็นนะเพื่อนนะ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวรอให้ เซ็ตตัวนิดนึงครับ อ่ะทีนี้เราก็ลองไฟครับหลังจากที่เราดูแล้วว่า น้ำยาที่เราล้างนะครับมันแห้งพอสนิทแล้วนะครับ ก็ประกอบเข้าไปครับเพื่อนครับเดี๋ยวจะมาลองไฟกันว่า ไฟที่มันวิ่ง แวบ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 ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนทุกอย่างแล้วนะครับที่เห็นด้วยตาเปล่าอย่างอื่นยัง ยังไม่ได้วัดอะไรนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวลองเสียบดูเนี่ยอย่าลืมว่าบวกลบต้อง ให้โดนกันนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ เนี่ยผมเปิดไฟแล้วนะครับเพื่อนนะ รู้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับเปิดไฟแล้วนะครับ ก็มาวัด แรงดันไฟที่ออกครับ อ่าเก้าโวลต์ก็จะได้ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดโวลต์นะครับเพื่อนนะมันก็ดูครับว่าจะได้เท่าไหร่ อ้าวเปลี่ยนแล้วยังไม่ออกครับเนี่ยไม่มีโวลต์ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คใหม่นะเพื่อนนะตัวไหนเสียครับ เนี่ยกลับเข้ามาดูผมก็เจอปัญหาครับ จำได้ไหมครับที่เราเชื่อมตรงจุดนี้เห็นไหมครับปินมันลอกครับเมื่อกี้ก็เลยวัด วัดค่าไม่ออกครับผมก็เลยย้ายขั้วลบมาตรงจุดนี้นะเพื่อนนะนี่ครับ ตรงนี้ปินมันลอกเลยนะ ทีนี้ก็ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะเพื่อนครับ กรณีที่ เพื่อนต่อแล้วมัน ต่อขั้วผิด บวกเป็นลบลบเป็นบวกแล้วไปชาร์จอุปกรณ์ก็ ซ่อมตรงนี้เสร็จก็ไม่แน่ใจว่าพี่ก็จะ ต้องไปดูที่ลำโพงด้วยหรือเปล่านะครับ ผมเสียบไฟแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเดี๋ยวจัดตำแหน่ง โอเค เพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับเปิดสวิตช์ ปั๊บ ดูที่บวกลบ นี่ครับอันนี้ลบ จิ้มไปก่อนนะครับนี้บวก อ่าเห็นไหมครับขึ้นแล้วครับ เก้าจุดแปดเจ็ด นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับนี่ครับ เก้าจุดแปดเจ็ด โอเค แนวทางในการตรวจเช็คซ่อมเดี๋ยวผมจะใส่หัวให้ ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เป็นคลิปต่อเนื่องเลยแล้วกันครับ ใส่ หัวอะแดปเตอร์นะครับเพื่อนนะเดี๋ยวผมใส่น็อตก่อนครับ นี่ครับหัวอะแดปเตอร์นะครับผมก็สั่งมาเยอะพอสมควรครับนี่ครับเอาไว้ใส่ เป็นเบอร์เดียวกันนะเวลาเพื่อนใส่ มันจะได้ง่ายนะเพื่อนครับก็ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อย่างนี้นะเพื่อนนะ ใส่เข้าไปก่อนเลย นี่นะครับ เลิกเรียนทีเดียวเสียงดังเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ตรงจุดนี้เป็น ตรงนี้เป็นบวกนะครับ อันเล็กๆนี่เป็นบวกก็คือตรงจุดนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเป็นลบนั่นเพื่อนนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยนะผมจะเชื่อม เชื่อมลบก่อนดีกว่านะครับ เชื่อมลบก่อนก็ ใส่น้ำยานิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำให้จบเคสไปเลยครับ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นั้นเพื่อนนะ อันนี้จะยาวไปแล้วผมตัด ฝั่งนี้บวกนะเพื่อนนะอย่าผิดนะครับ เพราะว่า ตัว ตัวชาร์จลำโพงมันเป็น บวกในลบนอกนั่นเพื่อนนะ นะครับ หัวลบ นี่ครับ เสร็จแล้วครับเพื่อน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ ใส่เข้ามาหมุนเลยครับ อาจจะเก็บตัวนี้หน่อยหนึ่งก็ได้ครับ เราจะหนีบไว้กัน กันกระชากนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ หนีบขั้วเข้าไว้กันกระชากครับ นี่ครับ เวลาเรากระตุกกระชากอะไรเงี้ยเนี่ยกล้องจะหมุนในลักษณะนี้นะ เห็นไหมครับ ก็สวยงามนะครับเพื่อนครับ เสียบปลั๊กเทสครั้งสุดท้ายครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ผมก็เสียบปลั๊กแล้วจะเปิดสวิตช์ครับ อ่า บวกในก็คือเห็นไหมผมเสียบมิเตอร์สายบวกเข้าไปนะ เพื่อนก็ดูที่ เห็นไหมครับ ไฟนิ่งแล้วครับ สี่กองกระแสไฟนิ่งนะครับ ไม่วิ่งไม่อะไรนะครับ เก้าจุดแปดเจ็ด ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านครับ พร้อมส่งงานนะเพื่อนนะ นี่ครับ ผ่านการตรวจเช็คซ่อมนะครับ สวิตชิ่ง เรียกเรียกว่าอะไร อะแดปเตอร์นะครับ เก้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ สี่ระเบิดเลยนะครับ เนี่ยต่อขั้วผิดบวกลบนะครับ สำหรับการซ่อมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจครับ ขอบคุณมากครับ